สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เรามานะครับรีวิวอยู่ที่ไซต์งานอุทุมพรวิสัยนะครับ ครับเหลืออีก 10% นะครับที่จะเสร็จ ตอนนี้ช่างกำลังนะครับ ปูกระเบื้องเพิ่มนะครับหน้าบันได
อืม
ดูบรรยากาศรอบๆครับ เป็นบ้านนะครับทรงสไตล์โมเดิร์น ราคาประหยัดนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเก็บงานครับ นี่ครับเจ้าของบ้านครับ
ไป สบายใจสบายสบายใจเจ้าของ เพราะว่า TikTok ลงนี่
ดูบรรยากาศรอบๆครับ
ถ้าแต่ยัง
ช่างกำลังเก็บงานนะครับเป็นบ้านราคาประหยัดนะครับ เสาข้างในเป็นเสาสำเร็จนะครับแล้วก็ก่อหุ้มด้วยอิฐแดงนะครับแล้วก็ทาสี
ว่าผมจะเอาไว้
นะครับหน้าต่างเป็นหน้าต่างสำเร็จรูปนะครับ
เขาแถมมา
ซื้อจากร้านค้าทั่วไป เรามาชมภายในครับภายใน ประตูก็เป็นประตูไม้อัดธรรมดานะครับราคาก็ไม่สูงครับจับต้องได้ ก็มีเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์โป่งแล้วก็มีบานซิงค์3 บานนะครับอ่างก็ปกติทั่วไปนะครับกระเบื้อง2 แผ่นครับฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบ ประตูก็ราคาไม่แพงนะครับกระเบื้องก็ ปกติทั่วไปครับมาดูห้องน้ำครับ อันนี้เป็นกระจกนิรภัยครับ ก็จะมีชักโครกอ่าง มีที่กั้นครับฝักบัว แล้วก็เป็น ช่อง service ครับ มีช่างกำลังนะครับเก็บงานด้านหลังครับ บันไดครับบันไดข้างหลัง
เสาหมู
ฮะ
ซื้อเสา
บ่ซื้อสาวละวานมันเลยมาอยู่
ดีครับภายในครับ
ให้มันเลยมารับมากระมูมัน
หน้าบ้าน
เลยบ่งาม
บ้า
บ่เข้าบ่มันบ่ตรง เลยมันบ่ตรง มันสิเลยเสาแล้วมันบ่สวย
ว่าแล้วมันสวยมากันเห็นมันหันมาหากันแหน่ เห็นมาหากันพี่ แล้วว่ามันสิไปอยู่ในเราเครื่องแผ่นแมันบ่เอาอันพ่ออ้อย
ร่องแล้วเธอก็
เออถึงหลังเนี่ยรับมาว่า
เจ้าเดียวเอาเตรียมแผ่นเลยเนี่ย
โอเค
ตอนนี้กำลังติดแอร์นะครับ
ของคุณนี่มันซื้อเสาตัวนี้มันเลยมาหาหมูมันมาจอดหมูมัน
เจ้าเดียวมาฮอดนี้
เออมันจอดหมูมัน
เอาฮอดนี้เขาฮอดนี้
เออว่ามันยังงามเห็นมันรับกับตัวนี้เนี่ย ว่าเห็นมันรับกับตัวนี้นี่
พอมันเอาเสมอซ้อมมันจะตัด
เออมันจะได้ตัด
โอเค
เพราะว่ามันจะได้มาหากันนี่มันก็คือกันนะ
ก็ตัวนี้มันขีด
มันรับกันตัวคุณมันจีตัวคุณมัน
มัน เสมอเสา
มาซื้อเสาตัวบุญตัวผีมันรับกันกับตัวนี้
นะครับ ระบบน้ำครับ เป็นบ้านราคาประหยัดนะครับ ปั๊มน้ำก็ราคาไม่แพงครับ ดูด้านหลังครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าปกติทั่วไปครับ มีห้องนอน2ห้องนอนนะครับ ขนาด4x4 สวยงามครับกำลังติดแอร์ครับ ภายในครับ ระบบไฟก็จะเป็นฟางทั้งหมดครับ ตู้ control ครับ ประตูกำลังติดบัวครับ
มันก็งามไปอีกจักหน่อยบ่ มันก็บ่งามแม่คือว่า
มันโซ่มาหลาย มันตัดไปตัด
แรงเคยมี บัดนี้เปลี่ยนเป็นความท้อ ฝันเคยรอ แปลงร่างเป็นความปวดร้าว ขอโทษที่รู้ เพราะเฝ้าดูเธอไม่เหมือนเก่า นานเท่าใดกันเล่า ที่เขาข้ามมาเหยียบใจ อ้ายเพิ่งรู้ หรือว่าเธอเพิ่งทำ บอกมาสักคำ ทำมานานแค่ไหน คนหนึ่งสู้งานสร้างตน อีกคนมาแอบหลายใจ เป็นเธอเธอจะเจ็บไหม ลองถามหัวใจสักครั้ง จาก